นิทานเรื่องช้างน้อย การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกมีช้างน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ช้างป้อม ช้างป้อมเป็นช้างที่น่ารักและขี้เล่นมาก แต่มันยังตัวเล็กและไม่แข็งแรงเหมือนช้างตัวอื่นๆในป่า มันอยากโตขึ้นเป็นช้างที่แข็งแรงเหมือนพ่อแม่ของมัน วันหนึ่งช้างป้อมเห็นช้างตัวใหญ่กำลังดื่มน้ำและใช้งวงยกท่อนไม้ใหญ่ๆ ไปสร้างสะพานข้ามลำธารช้างป้อมคิดในใจว่า ถ้าฉันโตขึ้น ฉันจะช่วยสร้างสะพานแบบนี้ได้ด้วย ช้างป้อมจึงเริ่มฝึกซ้อมทุกวันมันดื่มน้ำมากๆกินใบไม้เพื่อเสริมพลัง และพยายามยกท่อนไม้เล็กๆ เพื่อให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น แต่บางครั้งมันก็รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ ในวันหนึ่งขณะที่ช้างป้อมกำลังพยายามยกท่อนไม้ทันใดนั้นมันก็พลาด และท่อนไม้ก็ตกลงมากระแทกพื้นช้างป้อมรู้สึกเสียใจ และคิดว่าจะเลิกฝึก แต่พ่อของมันเดินมาหาแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกลูกการล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ถ้าเจ้าฝึกต่อไปวันหนึ่งเจ้าจะทำได้ ช้างป้อมจึงตัดสินใจไม่ยอมแพ้ และมันก็ฝึกต่อไปทุกวันหลังจากนั้นไม่นานมันก็สามารถยกท่อนไม้ใหญ่ได้สำเร็จ และช่วยพ่อสร้างสะพานข้ามลำธารได้อย่างภาคภูมิใจ จากวันนั้นเป็นต้นมาช้างป้อมไม่เคยยอมแพ้ในการพัฒนาตัวเอง และกลายเป็นช้างที่แข็งแรงและมีจิตใจดีเช่นเดียวกับช้างตัวใหญ่ในป่าทุกตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามและการไม่ยอมแพ้จะนำมาซึ่งความสำเร็จในที่สุด